พวกเราเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคต เปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่อหวนกลับไปสู่อดีต เปลี่ยนไปสู่อนาคตไม่ใช่กลับไปสู่อดีต ไม่มีอดีต ให้เราเดินถอยหลังอีกแล้ว เพราะ สังคมไทย และสังคมโลกไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ถ้าเราจะพาชาติที่เรารัก เดินไปข้างหน้า เราต้องการฐานคิดแบบใหม่ ประสบการณ์แบบใหม่ การบริหารแบบใหม่ ทักษะมุมมองแบบใหม่ และ ต้องการความกล้าหาญทางการเมืองแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน